ถ้าเขาออกก่อนเพื่อนคือแบบเนี้ย รวงข้าวเขาจะแหว่งไปหายไปเพราะอะไรนก <laughs> เจ้าที่แรงนกมากินหมดเลยเห็นไหมฮะนกมากินหมดเลยตอนนี้คือข้าวคือข้าวออกก่อนเพื่อนก็คือแบบนี้แล้วฮะท่านผู้ชม ก็คือหนึ่งคือโดนนกจิกไปเจ้าที่แรงก็คือต้องเซ่นไหว้เจ้าที่ด้วยเห็นไหมฮะแล้วก็คืออันนี้เป็นข้าวเริ่มออกรวงเริ่มแก่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยต้องมาระบายน้ำเห็นไหมฮะช่วงนี้ครับระบายน้ำทิ้งไปนะฮะ เพื่อที่ให้ข้าวแก่เต็มรวงอะไรเงี้ย ข้าวแก่แล้วก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรประมาณนี้เนาะ เห็นไหมครับว่า รวงนี้ก็งามนะตรงนี้ก็งามนะตรงนี้คือรวงนี้ สวยมากเลยอันนี้ออกก่อนเพื่อนนะครับเห็นไหมก็เราเห็นข้าวแล้วก็อู้เราภูมิใจแล้วอะไรประมาณนี้ในปีนี้นะครับท่านผู้ชม เมล็ดเรียงกันสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้โห นะฮะแล้วแบบนี้คือเต็มนาด้วยนะ <laughs> เต็มนาด้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเต็มนาด้วยแบบก็คือไปนู่นเนี่ยมองไปสุดลูกหูลูกตาใช่ไหมครับคือโอ้ยแล้วก็คือ เมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาคือขายแล้วเนาะขายแล้วอะไรเงี้ยคือเราแบ่งขายเพราะว่าคือข้าวเป็นข้าวเก่าเก็บไว้นานก็ไม่ได้เนาะเราต้องแบ่งขายต่อไปเราก็ต้องทำเป็นแบรนด์ของตัวเองแล้วว่าคือขายข้าวในแบรนด์แล้วนะเพราะว่าอะไรของเราเป็นเกษตรอินทรีย์โดยแท้เพราะอะไรอย่างที่บอกว่าเป็นออร์แกนิกเป็นเกษตรอินทรีย์เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างที่บอกครับตอนนี้เรามี story แล้วนะว่า จากนี่เลยเราต่อไปเราก็คือจะแพ็คข้าวขายไหมอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ขายเป็นกระสอบไปให้โรงสีเลยนะเพราะว่าโรงสีเขารวยแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ยครับสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคือว่าเราต้องคือสร้าง branding สร้างแบรนด์ว่าสินค้าของเราคือข้าวนาจากตึกนาแปลงนี้แหละที่เราปลูกอยู่อะไรเงี้ย ใครสนใจที่อยากกินข้าวของเราไหมเกษตรอินทรีย์ไหมอะไรประมาณเนี้ยมาซื้อได้นะที่นี่อะไรประมาณนี้ฮะเราก็คือจะมี story เราก็สร้าง story ให้ท่านผู้ชมเห็นว่า ปลูกยังไงแล้วก็คือแบบไม่ใส่ปุ๋ยก็คือทำไมถึงข้าวถึงงามถึงได้กินวันนี้อะไรประมาณนี้เนาะประมาณนี้ครับเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่เรา อยากนำเสนออยากเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่า อย่าไปลงทุนนะคือเราลงทุนจ้างไถแล้วยังไม่พอเราอย่าไปลงทุนเหมือนว่าซื้อสารเคมีมาฆ่าหญ้านะ มาได้หญ้าแล้วก็ได้เองบนคันนาเนี่ยท่านผู้ชมครับเห็นไหม บนคันนาแล้วก็ได้หญ้าเองนั่นแหละ เห็นไหมบนคันนาเนี่ยมองย้อนกลับไปนะ บนคันนาแล้วก็ได้หญ้าเองนั่นครับ เรามีมีดเรามีจอบมาคือเราก็ได้หญ้าเองนั่นนะฮะก็คือแบบเราไม่ต้องไปใช้อะไรเลยคือเราใช้ตัวเรานี่แหละได้หญ้าเองดูแลนาข้าวเองแล้วก็เขาก็งอกงามแบบนี้ให้เราเห็นไงฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ก็คือแบบขึ้นอยู่ที่เราดูแลเลยนะก็คือไม่ยากเลยคือไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเลยไม่ต้องใช้สารเคมีด้วยเห็นไหมแล้วข้าวก็ของเราคือแบบโอ้โห เนาะ อย่างที่บอกคือพูดแล้วก็แบบ ภูมิใจ <laughs> ภูมิใจในนาข้าวภูมิใจในรวงข้าวรวงข้าวก็งามด้วยเห็นไหมครับโอ้โหรวงนี้เนาะรวงนี้โอ้โหรวงนี้คืออุดมสมบูรณ์มากเลยท่านผู้ชม โอ้โหนี่คือแบบรวงนี้ได้เลยคือได้ ตามหลักวิชาการของนักวิชาการเขาบอกว่า ข้าวจะงามคือดูจากอะไรดูจากรวงข้าวนะคือมีปริมาณที่เมล็ดเยอะอะไรเงี้ยรวงหนึ่งก็คือ320เมล็ดอะไรเงี้ยจริงไหมโอ้โหเดี๋ยวรวงนี้คือบอกโอ้โหเยอะมากเลยถี่ยิบเลยท่านผู้ชม เห็นไหมครับเนี่ยรวงเนี้ย นะแล้วก็กอเขาใหญ่ไหมกอไม่ใหญ่นะคือแบบเขาน่าจะขึ้นจากเมล็ดเดียวแหละ เมล็ดเดียวคือแบบมีประมาณ5ประมาณ 4-5 ต้นต้นนี้ก็คือไปเป็นออกรวงมาทุกทุกต้นเลยเนาะออกรวงมาให้เราเห็นทุกต้นเลยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับโอ้ยภาพสวยมากเลยครับประมาณนี้เนาะรวงข้าวโอ้อุดมสมบูรณ์ ข้าวออร์แกนิกเนาะ ออร์แกนิกธรรมชาติธรรมชาติอะไรเงี้ยมองไปก็คือแบบนู่นเลยโอ้โหเป็นแบบนี้ทุกต้นทุกต้นเลยมีรวงข้าวทุกทุกรวงอะไรเงี้ยนะ นี่คือความภูมิใจของ หายเหนื่อยเนาะคนที่มานามาดูแลไร่นาดูแลนาของเราทุกวันทุกเช้าอะไรประมาณนี้ฮะท่านผู้ชมเห็นไหม โอเคเลยเห็นไหมครับวันนี้โอ้โหภูมิใจเนาะอันนี้ก็เดินทางมาถึงครึ่งชั่วโมงแล้วก็ขอแค่นี้เองไม่ได้ขออะไรมากมายแล้วขอบคุณเพื่อนๆ FC คุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมและที่ เข้ามาติดตามให้กำลังใจแล้วก็กดติดตามรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือเป็นการวันนี้มา วันนี้หัวข้อคือระบายน้ำออกจากนาเนาะขอบคุณคุณอะไรนะคุณใหญ่ใช่ไหมครับใหญ่มน99อะไรประมาณนี้นะน่าจะใช่หรือเปล่าครับมาเนาะก็ไม่ทักทายมาต่ออะไรประมาณนี้ขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณชนบทบ้านเรา ก็คือคุณต้อมเองนะฮะแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกๆคนทุกท่านที่แบบว่า อยู่ด้วยกันกับช่องแจ๊คบ้านไร่ชัยครับตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะผมแล้วก็รวมทั้งการรับชมย้อนหลังด้วยนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านในเช้าวันนี้นะครับพาเพื่อนๆคุณผู้ชมมาดูทุ่งนาแล้วก็มาระบายน้ำจากแปลงนาข้าวของเกษตรอินทรีย์ของเรานะฮะท่านผู้ชมครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับแล้วพบกันใหม่ในเช้าวัน ต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับโอเคขอจบลงตัวที่รวงข้าวงามๆตรงนี้นะครับท่านผู้ชม โฟกัสสักหน่อยหนึ่งปึ๊บโอ้โหสุดยอดเลยสวยๆๆๆ